สวัสดีครับ ผม SUPHAKRIT MONTHIAN นะครับ วันนี้ก็จะมา ทำการบ้านนะครับ ก็เริ่มมาเลยครับ ก่อนอื่นเลยอุปกรณ์ที่เราต้องใช้ก็จะมี IC555 ก็คือตัวนี้ครับ ต่อมาก็เป็น servo motor ครับ แล้วก็มี power supply ครับ ก็มีปุ่มก็คือสวิตช์ครับ แล้วก็มี ไดโอด ก็อันนี้ครับ capacitor ก่อนอื่นเลยเราต้องเชื่อมขา trigger ก็คือสายตรงนี้ กับสายตรงนี้ครับ แล้วก็สาย power คือจุดนี้ต่อกับจุดนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นสายกาวครับ ก็คือสายสีดำเส้นนี้ เส้นนี้ครับ ต่อมาก็เป็นสายสีแดง อันนี้ก็คือสาย power ครับ แล้วก็จะเอา capacitor มาต่อกับ ไว้ตรงนี้นะครับ capacitor มาไว้ตรงนี้ แล้วก็เอาสวิตช์ครับมาวางไว้สองฝั่ง โดยที่ปุ่มต้องมีขาหนึ่งเชื่อมกับ power ก็คือขาสีแดงอันนี้ แล้วก็อันนี้ครับ หลังจากนั้นเราก็จะเอา resistor มาครับ ก็คือ 220 ก็คืออันนี้ครับ อันนี้ ต่อไว้ตรงนี้ครับ แล้วก็โยงสายขึ้น ไปข้างบน แล้วก็โยงมาอีกที เพื่อจะต่อเข้ากับตรงนี้ นี่ครับเส้นนี้ ต่อมาเราก็จะเอา 56K มาต่อเชื่อมกับขาของปุ่มก็คือปุ่มแรก กับ ต่อมาเราก็ต้อง เอา ขาเนี่ยครับ มาต่อกับขาที่สองหรือว่าขานี้ ต่อมาก็เอา resistor มาอีก ทรานซิสเตอร์มาอีกตัว resistor มาอีกตัวหนึ่ง ฝั่งนี้ก็ต้อง น้อยกว่าฝั่งโน้นครับ กับฝั่งนี้ก็จะเป็น 10K โอห์ม ก็มาต่อขาเหมือนกัน หลังจากนั้นเราก็ต้องเชื่อมสายครับ ตรงนี้ให้มันเป็นจุดเดียวกัน ต่อมาเราต้องใช้ ไดโอดนะครับ ก็จะเอามาต่อไว้บริเวณนี้ ซึ่งเราต้องเอาขาหลังมานะครับ มาเชื่อมกับต่อกับตรงนี้ ก็เลยต้องลากมา ต่อมามาที่ servo motor ก็สายแดงก็คือสาย power ก็เอาไปต่อกับ power เลยครับ ส่วนสายดำก็ต่อเข้ากับ ค่าลบหรือว่าจุดเดียว กันได้เลย ส่วนสายสีขาวครับก็ ต้องต่อเข้ากับจุดนี้ครับ ต่อมา power เราก็ต่อบวกเข้าบวกลบเข้าลบเลยครับ นี่ก็คือเสร็จแล้ว หลังจากนั้นเราก็จะมารันดูกัน ถามว่าเราจะทำไงให้หมุนเราก็กดสวิตช์ครับ อันนี้คือหมุนขวา ถ้ากดอีกฝั่ง ก็จะหมุนซ้ายแบบนี้ครับ ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ